ผมอ่านคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ที่มีอยู่หนึ่งหนึ่งคอมเมนต์ใน TikTok ของผมแล้วกัน เขาบอกว่า บอดี้ อ่า บอดี้ MJT กับบอดี้ ทั่วทั่วไปไอ้ทั่วไป ต่างกันมากไหม เสียงความรู้สึกต่างกันมากไหม
จะให้ตอบตอบตอบยังไงดี
ก็
มันก็คือ Elder ครับแต่แค่อยู่ว่า
จะตอบที่เรา
อ่ามันอาจจะไอ MJT มันอาจจะสเปค shape อะไรใกล้เคียง Fender หน่อยแค่นั้นเอง
อ่ะนินนินทา MJT ก่อนนะ
อืม แต่ถามว่า MJT แต่แต่แต่ถามว่ามันจะเหมือน Fender ไหม MJT บอกเลยว่า shape อะไรมันจะไม่เหมือน Fender นะ อ่า ต่อให้ได้ได้ลายเส้นมาจาก Fender เหอะ แต่มันจะไม่เหมือน เพราะว่า MJT ผมขัดมาน่าจะสี่ห้าตัวแล้ว เอ้ยเยอะกว่าดิ หกเจ็ดตัวแล้วอ่ะ MJT คือเอาจริงอ่ะ ความเป็นไม้ Elder มันก็คือ
อืม
Elder แหละ แต่เหมือนที่บอกว่า พอเป็นกีตาร์ เวลาเขาทำ เอ็ม จี บอดี้ MJT มาขายเนี่ย ด้วยมูลค่าของมันประมาณนั้น มันก็จะจะคัด คัดไม้ที่แบบลายสวยหน่อยเพื่อเอามาทำสี sunburst หรืออะไรเงี้ย อ่า ประมาณนั้นจำนวนไม้อาจจะน้อยชิ้น อืม แค่นั้นเอง แต่ถามว่าดีกว่าหรือด้อยกว่ามันบอกไม่ได้ มันต้องดูไปชิ้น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 ไปครับ อืม แต่ไม่ไม่มีอะไรหรอกสิ้นเปลืองเปล่าๆแพงเปล่าๆ อืมนะบอยนะ
ครับ
ไม่อยากจะไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยว
แป๊ก แป๊กแป๊กกันละ
ว่าอย่างนู้นอย่างนี้
ครับแป๊กกันเออเออหลายคนที่ประกอบมาก็เห็นแป๊กเรามาลงขายกัน
เออขายประกอบกันหก
เออ
หกเจ็ดหมื่นแล้วลงมาขายสามหมื่นกว่าอย่างเงี้ย คือ
อืมขาดทุนเยอะ
ขาดทุนเยอะขาดทุนเยอะคือเอาถามถามว่ามันดีไหมเรื่องของเหมือนที่บอกเลยว่า การขึ้นรูปการทำสีกันอะไรมันมันก็ดีแหละ อ่า แต่ด้วยว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าเวลาเราสั่งมาประกอบแค่นั้นเอง
อืม
อืม แต่ก็
อืม
ไอ้รูปแบบเนี้ย มันมาเยอะแล้วนะ มันมีตั้งแต่วอวอร์มอส สมัยก่อนอะมอนเตอร์มอนเตอร์ลิลิกมอนเตอร์จะเป็นสาย relic ก็จะเป็นพวกกีตาร์ประกอบ สามารถเลือก body เลือกคอได้
อืม
นะฮะแต่ผมผมว่าเสียงดีเสียงดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กันเนี่ยบอย
อืม
ขึ้นอยู่กับช่าง
อืม
ช่างเขาจะ
ใช่
จับมา matching ได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง บางทีคอดี
อืม
body ดีใช่ไหมคอดี body ดีทุกอย่างดีหมดอะแต่พอเอามารวมกันมันอาจจะห่วยก็ได้ ส่วนมากบ้านเราก็จะเป็น
อืม
feel ประมาณ เขาเรียกอะไรอะ ตาม step อะสั่งไอ้นี่มาก็สเปค
อืม
Fender ทุกอย่างก็สเปค Fender หมด ยัดเข้าไปก็
ครับนั่นไหนครับเพราะ
เอาจริงอะราคา ราคาประกอบ เอ็ม เจที
อืม
อ่ะซื้อ Fender Custom Shop มือมือสองได้แล้วนะ บางทีอ่ะอืม
ครับนั่นแหละ บางอย่างที่เขาคิดก็คือมันล้นเกินบางทีก็คือด้วยด้วยอยากจะสเปคล้นมากๆครับผมด้วยไม้ที่เต็มที่หมดครับผมมันมันไม่ได้สิ่ง
อืม
ก็คือพอมันชนเข้าไปหมดทุกอย่างครับผมพอผสมออกมาก็คือมันไม่ได้ในสิ่งที่ที่อยากได้ครับก็คือเสียง
อืม อืม
อ่านั่นแหละไอ้นู่นไอ้นู่นเทพไอ้นี่เทพพอเทพชนเทพครับผมส่วนมากได้จะจะแป๊กเลยครับผมเพราะว่ามันมันล้น
เทพจนจนเทพ
ง่ายๆก็ดู Fender เป็นตัวอย่าง
เออ
จนล้น
ก็ดู Fender
เออ
ฮะ
เป็นตัวอย่างถูกป่ะ ก็ดู Fender เป็นตัวอย่างดิ
อ่าอ่า
อืม
พอทำอะไรมาสเปคปุ๊บเนี่ยอยากจะไอ้นั่นใส่ไอ้นี่ใส่เนี่ยแล้วคนไม่นิยมเห็นไหมขนาด Fender มันยังไม่รอดเลยถูกป่ะในในปีที่มันในเนี่ย
อืม ครับ
ไปไม่รอดเลยอืม
อ่า ครับนั่นแหละใส่เข้ามามากมายมากเกินนั่นแหละพอแต่ตัวที่เสียงนี้ผมไม่เห็นว่ามันจะสวยบางตัวนะครับผมเห็นเป็นพื้นพื้นกับผมที่ว่าศิลปินก็ใช้กัน
ตัวใช่
เออ
อืม
อย่างอย่างถ้าเกิดว่าอย่างผมเป็นคนเล่นน่ะถ้าถ้าถามความรู้สึกเวลาเล่นน่ะ
เออเหมือน
คือ เอ็ม เจ ที เนี่ย อ่าเหมือนกับกับกับไลฟ์ที่เราเปลี่ยน body กันใช่ไหมโอ้โหล่าสุดเนี่ย ไปดูได้มีมีเปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่ใช่อืม
body เป็นอ่าเป็น body จีนกับ บอดี้ เอ็ม เจ ที คือ เอ็ม เจ ที เนี่ย เสียงมันอันดับแรกคือเสียงมันลอย คือคือมันลอยมันลอยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเขาเขาเน้นที่ความเบาใช่ไหมความเบาแล้วก็เอ่อ
อืม อ่าใช่ใช่
ลักษณะสีเนี่ยมันไม่เหมือนสี
เน้นขายอ่ะเน้นเอามาขายอะ
สีมันไม่เหมือน Fender สีมันมันแบบ
อืม
มันหนึบๆอ่ะคือหมายถึงว่าคำว่า Fender หมายถึงว่ามันไม่ใช่หมายถึงว่าต้องเป็น
อืม
nitro นะคือคำว่า Fender หมายถึงว่า Fender ยุคปัจจุบันที่มันเป็นสี poly เหมือนกันอ่ะคืออ่าด้วยด้วยความที่สีอ่ะมันมันไม่เหมือน หมายหมายหมายถึงว่าพอมันไม่เหมือนมันก็เลยเสียงมันก็เลยแบบเป็นอีกแบบนึงด้วยไหม
ด้วยด้วยด้วยมีผล
อืม
อืม
มี มีผลอยู่ครับอืม
มันเอ็ม เจ ทีสีไม่แบบไหนที่อูอูลอกมาเนี่ยมัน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 เหมือนแบรนด์ไหนหรือว่ามันมันมันยังไง เอ็ม เจ ที เนี่ย
M เอ็ม เจ ที เนี่ยสีที่จริงอ่ะ อ่ามันจะถ้าถ้าเป็นลายการผลิต relic นะมันก็จะเป็นสีในโตนั่นแหละ อ่าสีในโตแต่การลงสีมันจะแปลกๆหน่อยนึง อืม
อืม
แต่เหมือนเหมือนเหมือนที่บอกว่า พอพอเป็นโรงงานที่ผลิต body เพื่อมาขายโดยเฉพาะอ่ะมันจะพยายามเลือก เลือก body ที่มันขายได้คือน้ำหนักเบา น้ำหนักเบาไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแต่ไอ้สิ่งสิ่งที่มันเลือกไปอ่ะมันเป็นข้อดีของคนที่อยากได้
อือ
body ที่เบาแต่มันเป็นผลเสียกับเรื่องของเสียง
อ่า
นั่นแหละ เพราะว่า
ก็คือเหมือนกับเหมือนกับเขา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 มองโจทย์ว่าเหมือนกับเขาเขามองโจทย์ว่าคนอยาก
มัน มันไม่จับ matching อ่ะ
custom เขา custom เขาก็อยากเลือก อ่าเขาก็จะเลือกในสิ่งที่คนคนอยากเลือกเลือกฉะนั้นพอไอ้คนอยากเลือกปุ๊บเนี่ยกับไอ้กับไอ้คนที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันคนละแบบ
อืม
หรือง่ายๆคือทำกีตาร์ขึ้นมาเพื่อมองด้วยเสียงหรือว่ามองมองด้วยด้วยความที่ชอบในวัสดุอ่าลักษณะ
ใช่ อืม คือไม่เอาจริงนะคนที่ประกอบ เอ็ม เจ ที อ่ะ ไม่ได้มองเรื่องเสียงอันดับแรกด้วยซ้ำ
อืม
มองแม่งว่า
อืม
คอแม่งกูลายกูเยอะ body กูลายกูสวย นึกออกปะเป็นแค่นั้นแหละ
อืม ใช่ใช่ใช่
อะไรตัวไหนแพงก็ซื้อมายัดแค่นั้นแหละไม่ได้มองว่าไอ้ตัวนี้จะให้เสียงยังไงมันจะ matching กันหรือเปล่าคือ
ใช่
เอาพูดง่ายว่าแม่งกูมีตังค์อ่ะ เฮ้ยคอคอ frame ห้า เอ มาแล้วกัน สาม เอ ห้า เอสี่
อืม
เอ เอาเอามา
ไหนๆก็จะ
ลูกบิดอะไรอ่ะ
ไหนๆจะ custom แล้ว
เออ
ไหนๆจะ custom แล้วเอาเอาแบบสุดๆประมาณนี้ <laughs> อืม
เออ คือ คือมันมีสองอย่างดีที่สุด
อืม
กับแพงที่สุด เขาไม่ได้เรียกว่าอันไหนดีที่สุดด้วยนะบางทีอ่ะ คือ
เออ
คำว่าดีอ่ะคุณคุณต้องรู้ว่าดีดีสำหรับเราผมชอบวินเทจผมต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้นั่นคือดียังไงแต่ของเขาคืออ่ะลูกบิดอันไหนแพงสุด
อ่านึกออก อืม
อ่ะยองอันไหนแพงสุด
อืม
คออันไหนลายสวยสุด
อืมอืม
คือมองให้แม่งแล้วแม่งมันก็ยัดกันเข้าไปพอเสียงห่วยก็โทษช่าง
คือคือ อืม คือไอ้คำไอ้คืองี้ผมผมมองออกแล้วคือคำว่าดีที่สุดของ
อืม
เอ็ม จี ที คือ เอ็ม จี ที ไม่ใช่ Fender ฉะนั้นดีที่สุดของ เอ็ม จี คือ คุณต้องดีกว่า Fender ถูกป่ะคุณขายแพงกว่า Fender เนี่ยคุณต้องดีกว่า Fender ฉะนั้นดีกว่ายังไงอะเรื่องเสียงสู้ไม่ได้อยู่แล้ว จบไปเรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงไปสนที่เรื่อง
อืม
frame สิไปสนเรื่องความเบาสิใช่ไหมมันมันคือคำว่าดีคำว่าดีของ
อืม รูปลักษณ์ภายนอกอ่ะ
เอ็ม จี ทีเนี่ยมันเลยเป็นแบบนั้น
อืม อืม
ดีใน way ที่ Fender ไม่มี แต่พอเวลาคนประกอบแล้วเอ้ยกูประกอบ
อืม
Strat มากูประกอบ Tele มา เสียงไม่เหมือน Fender คือเข้าใจปะคือการเลือกอ่ะมันไม่ใช่เลือกในสเปค
อืม แล้ว
Fender ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้น original ทำไมไม่ทำอย่างนั้นน่ะ frame ห้า เอ ออกมาแล้ว original น่ะ
แต่
สมัย Leo Fender ไม่มี frame ห้า เอ หรอหรือว่านึกออกไหม
มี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 
เออ
มีแต่แต่
คือคือคือ อืม
คือมันมันมีแต่เขาบอกว่าเป็นไม้มีตำหนิไง นึกออกวะ
อืมอืม
ไม้ไม้คัดทิ้งอ่ะเมื่อก่อนอ่ะพวกเนี้ยอ่า
อืม อืม อ่ามัน feel เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่า
แต่เวลาเราเลือกคือ
เอ็ม จี ที อืม
คือผมผมก็เป็นไงเบนซ์ผมก็เป็นอย่างนั้นเฮ้ย frame ต้อง ห้า เอ เว้ยกูมีตังค์อ่ะ
อืม
กูอยากได้ลายจัดอ่ะแต่พอปัจจุบันนะผมไม่เอาเลยนะ
ผมก็เคยซื้อ ผมเคยซื้อจำได้ไหมที่ผมซื้อคอผมซื้อคอแล้วมีสครับใช่ไหมจำได้สมัยก่อนอะ Tele อะ
อ่าอ่าอ่า
ที่ผมเคยซื้อเออแล้วผมขายไปแล้วซื้อมาตั้งสองหมื่นเกือบขายไปเกือบสองหมื่นใช่ไหมคอนั่นอะ ไอ้มีสิครับที่มันเป็นเฟรมนี่ด้วย
น่าน่าน่าจะประมาณนั้น
เออ
ออกควินเลยอ่ะ
ใช่ เออคือนั่นแหละคือถามว่าเราไม่ได้ anti โดยที่เราไม่ได้ลองเราลองมาแล้วแล้วมันก็เป็นแบบนั้นเพราะว่าผลผลลัพธ์ที่เราต้องการคือเราต้องการเสียงต้องการ
อืม
performance หมาย performance หมายถึงว่า
อืม
เหมือนรถแข่งอ่ะเราต้องการเหยียบแล้วมันพุ่งอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องการรถแต่งสวยแล้วก็
อ่า
แล้วก็ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องการแบบนั้นแต่ว่าถ้าคุณชอบแบบดังแต่ท่อล้อไม่หมุนก็ไม่แปลก
เหมือน
ฉะนั้นไม่ไม่ต้องไม่ต้องเชื่อเราถ้าคุณเป็นรสนิยมแบบนั้นมันมันไม่เกี่ยวเพราะว่าแน่นอนมันอยู่ที่แล้วแต่คนคุณคุณอาจจะมาว่าแขวนเฉยๆคุณไม่ต้องการเสียงขนาดนั้นก็ได้คุณอยากจะมองเฟรมเหลือบไปเหลือบมากับแสงที่คุณส่องก็ได้ซึ่งต้องเข้าใจก่อนแล้วคุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่ากีตาร์แพงที่คุณซื้อหรือว่ากีตาร์ถูกที่คุณซื้อเนี่ย
อืม อืม อืม
ถ้าเสียงมันไม่ดีเนี่ย คือหมายถึงว่าคุณจ่ายแพงไม่จำเป็นต้องเสียงดี นึกออกป่ะ คือมันมี story เรื่องอื่น เรื่องไม้เรื่องความช่าง
อืม
ไม้ล้านปีพันปีไดโนเสาร์อะไร
ความสวยงามหายาก
ของสวยหายาก
อืม
คือมันเป็นอีกเรื่องนึง ซึ่ง คือคุณอย่า คือคุณ คุณ คุณอย่าเคลมว่ากีตาร์ที่ดีต้องเสียงดีไม่ใช่เว้ย กีตาร์เหมือนที่เราเคยทำคอนเทนต์นะครับว่ากีตาร์ไม่ได้มีไว้เล่นนะ
อืม
มันไม่ได้มีไว้เล่นอย่างเดียวอ่ะ คือเราอ่ะเราเข้าใจนะเว้ย
อืมอืม
คือคนที่อาจจะชอบ
เอาไว้โชว์เครื่องประดับ
เอ็ม เจ ที หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มัน part ที่มันหรูๆเนี่ย คือคุณอย่าไปซีเรียสว่าเสียงมันไม่ดีแล้วคุณจะไปซีเรียส คือบางทีความสวยมันไม่ต้องเสียงดีก็ได้ พูดง่ายคือเหมือน เหมือนคุณจีบหญิงอะ คุณมีเมีย บางทีเมียคุณอาจจะแบบนอนนิ่งก็ได้แต่สวยเช้งเลยนะ นึกออกป่ะ คือคุณชอบแบบนั้นก็
อืม อืม
ก็ ก็แบบนั้นไปก็ไม่ ไม่ ไม่ผิดอะ นึกออกป่ะคือแต่ผมไม่เข้าใจว่า
เฮ้ยผมว่า
คือ คือผมไม่เข้าใจอยู่อย่าง ทำไม ทำไมคนที่เล่นคิดว่าหาของที่ดีที่สุดสำหรับกีตาร์ผมเนี่ย ต้องเสียงดีไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวบางทีอาจจะงั้น
แล้วเสียงดีคืออะไรเขาต้องกลับมาถามตัวเองอีกเลย
งั้นงั้น Squier เสียงไม่ดีเหรอ Squier กากอย่างเงี้ยน่ะ หรือว่ายังไง หรืออะไรนึกแบรนด์ที่ถูกก็กากอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ไง
อืม อืม
คือต้องแยกแยะเอาให้ออกให้ได้ว่า เฮ้ย ดี ดี ดีในแบบนี้คืออะไร อะไรเงี้ย เออ ลักษณะเป็นอย่างนั้น
อืมอืมอืม คืออ่าเปรียบกีตาร์เหมือนเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนเหมือนเนื้อเบนซ์มันขึ้นอยู่ว่าคุณคุณซื้อเนื้อเนื้อมาคุณจะไปทำอะไรคุณเอาไปทำลาบคุณก็ต้องซื้อเนื้ออีกแบบหนึ่งถูกไหมอ่า
อืม ถูก
แต่ไม่ใช่ว่าคุณคุณไปซื้อเนื้อเกรดพรีเมียมบางโตมาแล้วคุณเอามาทำลาบกินอย่างเงี้ยซึ่งมันแซมมันเงี้ยมันก็ไม่อร่อยถูกปะ
อืม ใช่
อ่านั่นแหละ
ฉะนั้นมันถ้าสายเนื้อมันจะมีคนที่ชอบกินวากิวกับไม่ชอบวากิวอะ วากิวเนี่ยเป็นมันแทรกแล้วกินละลายในปาก บางคนบอกว่าเนื้อต้องเคี้ยว
ผมไม่ชอบ
ขอเหนียวขอเหนียวหน่อย
เออผมไม่ชอบผมชอบเหนียวเหนียว
ได้สู้ฉะนั้นมันคนก็ไม่เหมือนกัน
เออ
เออ ฉะนั้นมันไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยกูต้องหาวากิว
ใช่
ห้า เอ ตลอด มันไม่ใช่ มันแล้วแต่
อืม
เออ
ผมถึงบอกว่าการการทำกีตาร์คุณต้องรู้ตัวเองก่อนคุณอยากได้อะไรคุณอยากได้อะไรเพื่ออะไรแล้วคุณจะจะทำเพื่ออะไรด้วยอ่ะคุณอยากได้ความสวยอะไรคุณทำเลยเต็มที่เลยโคตรแม่ง double A triple A อะไรเงี้ยสั่งไป
อืม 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 อืม
แต่คือไม่ใช่ว่า frame เยอะแล้วเสียงมันจะไม่ดีนะเว้ยมันต้องลองมันอาจจะดีก็ได้นึกออกไหมไม้แต่ละชิ้นมันไม่เหมือนกันนี่อืม
อืม ใช่ อืม แต่
นั่นแหละ
แต่ที่เราลองมา มันไม่ดีแค่นั้นเองที่เราเจอ
<laughs> สำหรับเราอะสำหรับเรามันไม่ดี
เราอาจจะเราอาจจะเจอไม่มากพอนะ เราอาจจะเจอแค่แบบสิบอัน
สักอันนึง
อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราที่เรายังเรายังไม่เคยเจอดีกว่า เรายังไม่เคยเจอว่าอันไหนเสียงดีแต่อย่าลืมว่าคำว่าเสียงดีของผมคือวินเทจนะ
ยัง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 
เนี่ยก็ต้องมองก่อนเออถ้าคุณไปเล่นแล้วก็ใส่
อ่าอ่าไม่ใช่ modern นะ
reverb เล่นกับ อ่า Kemper เสียบเข้าคอม นี่อีกเรื่องนึงนะ คุณต้องดูด้วยบริบทคืออะไร
ก็ได้นะก็ได้เออก็ดีดีอยู่แหละสำหรับคุณอ่ะ
ใช่ก็บริบทคืออะไร คือต้องดูด้วยว่าคนที่พูดคืออะไร คุณเป็นใครอย่างเงี้ย ฉะนั้น ฉะนั้น
อืม
เหมือนเวลาไปหาใคร หรือว่าจะไปหาช่าง หรือจะไปหาเพื่อน หรือไปหาใครแล้วแต่ เวลาเขายุอะไรมา ดูคนที่ยุก่อน ว่าเขาเป็นคนแบบไหน แล้วเราชอบแบบนั้นหรือเปล่า
อืม
นึกออกไหมเหมือนฟังเราเนี่ย
ส่วนส่วน
อืม
ส่วนมากก็จะยุยุยุตามที่ตัวเองชอบอ่ะนึกออกไหม
คือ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 ถามผมว่าผมว่าผมว่าไม่ผิดนะ
อืม
ถูกป่ะเราก็ต้องยุเฮ้ยวินเทจแม่งดีว่ะจริงๆเพราะเราชอบไงเราไม่ชอบ modern เราไม่ยุให้คนซื้อ
อืม อืมอืม ใช่ก็ถูก
modern หรอกแต่ว่าผู้รับฟังอ่ะคือคุณต้องคิดเนี่ยที่ที่ดูอยู่คุณต้องคิดว่าแบบเฮ้ยพวกเรามันบ้าวินเทจ
อืม
ถึงบอกว่าคุณต้องคิดว่าอ๋ออย่างนี้หรือว่าเราไปเจอกูรูคนไหนบอกไอ้กูรูกูรูนี่แม่ง modern จัดเลยแม่งบอกวินเทจไม่ดีแม่งไม่มีลายไม่สวยคุณจะไปเชื่อแบบนั้นคือมันต้องดูเนื้อเนื้อหาเหมือนคุณจะเอาเอาอู่แล้วไปเข้าอู่คุณดูดิคุณรถคุณวอลโว่อย่างเงี้ยคุณก็อู่เฮ้ยอู่แม่งวอลโว่เลยว่ะนึกออกป่ะมันก็ต้องดูอู่ดูอะไรมันมันเหมือนลักษณะกันแหละคล้ายๆกันแหละ
อืม
เออลักษณะกันความเชี่ยวชาญคนมันก็ต้องต่างกันคนเราเก่งทุกแบบไม่มี
อืม
คนที่เก่งทุกแบบไม่มีจริงใครเก่งทุกแบบวะไม่มีหรอก
ไม่มีไม่มีบนโลก
เออไม่มีหรอก
มีมีไงกลุ่มกลุ่มเพื่อนเราไงที่เขามา ส่องเราอ่ะเออกลุ่มเพื่อนเราอะดี ดีทุกอย่าง
พวกแก๊งเปลี่ยนพิกอัพเหรออ๋อเปลี่ยนพิกอัพเก่ง
<laughs>
แบบเก่ง
แก๊งเปลี่ยนปิกอัพอ่ะเออ
เปลี่ยนพิกอัพเก่ง
เฮ้ยบ้าอย่าไปตั้งชื่อแก๊งเขาดิ ไม่เอาไม่เอาเราไม่เอาเราไม่เอาอย่างเขา
แก๊งเปลี่ยนพิกอัพ แก๊งเราเหลาคอไงแก๊งเราแก๊งเปลี่ยนพิกอัพ อาจจะได้เจ้าไง
นึกอะไรไม่ออกก็นึกนึกอะไรก็เปลี่ยนปิกอัพอ่ะนะ
เออ เออเปลี่ยนพิกอัพไป
อ๋อ มีหน้าซีมัวขายดี